ในช่วงคิดจะซิ่ง
ครับผมเป็กจากหนึ่งสามหกสามคูครับ
ครับแล้วเมื่อกี้จริงมาพี่พอตอนคัดแล้วบอกว่าพิตตี้ยัง
คัดอย่างนี้กับมือเลย
ล่ะ
คันนี้เป็น New ยาริส สองพันยี่สิบสาม แต่งแบบ Supra ของ Paul Walker ในเรื่อง The Flash ครับไม่ใช่ครับ The Fast ครับผม <laughs> ลิ้นหน้าเป็นของเพโต้ฝากระโปรง Kevlar ทั้งแผ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ล้อแม็กคอสมิกขอบ สิบเจ็ด พร้อมกับยางนางกัง ช่วงล่างโช้คอัพสิ้นหวัง <laughs> Silver ครับ และที่สำคัญยาริส สองพันยี่สิบสาม มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ คันนี้มันธีม Silver Bullet หรือว่ากระสุนเงินนั่นเองครับ อันนี้ขอโชว์ก่อนว่าอันนี้สีเดิมโรงงานครับผม ชุด part ของเรารอบคันเป็นของ หนึ่งสามหกสาม ของทางร้านครับ บอกเลยว่าอย่างเนียน เนียนกิ๊บ เนียนกิ๊บ สเต็ปเดิมครับผม ล้อคอสมิกกระยานนางกัง อันนี้เรียกว่าแต่งแนวแบบ ยู เอส ดี เอ็ม สแตนนะล้อแบบแบะล้อแบบแบะ ขอพักโฆษณาสักแป๊บ ดูสิ่งสวยๆงามๆสักครู่ครับผม ผมแบงค์สตรีทเมทัลไง คุณไม่รู้จักผมได้ไงเนี่ยฮะ <laughs> คันนี้ไม่ได้ตีมฮักเลเซอร์ เครื่องนี่เดิมๆ แต่เน้นภายนอกชุด part รอบคันเหมือนเดิมครับจาก หนึ่งสามหกสาม รับด้วยล้อคอสมิกขอบ สิบห้า กว้าง แปด ออฟ สามสิบ ปกติไม่ออฟ สามสิบ ครับ ออฟเด็กอย่างเดียว จบด้วยยางเฟอร์ติโนบอกเลยว่าโคตรสวยอย่างซิ่งคือฝากสตรีทเมทัลด้วยนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยซื้อป้ายแดงมาบวกเงินอีกเท่าไหร่นะพี่
ไม่เกินแสนครับ
ไม่เกินแสนได้สภาพนี้เลยนะ
ใช่ได้
เฮ้ย
นี้เลย
เอาเรื่องว่ะ
อันนี้พี่แต่งแค่ภายนอกคือยาริสอ่ะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยน change ตัวใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
minor change ใหม่เนี่ยคือพูดกันตรงๆเลยว่า
หน้ามันสวย
หน้ามันสวยคือมันออกเป็น boy toy ก็คือของเล่นลูกผู้ชายเลยคือแบบประมาณนี้เนี่ยอย่างบางคันเนี่ยที่แต่งแบบไม่ได้เยอะมากคือแต่งแค่แบบใส่ part ใส่โช้คแล้วก็ใส่ล้อจบองค์ประกอบภาพ
อันนี้ผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรพี่อันเนี้ย
อันนี้เป็นสปอตไลท์
สปอตไลท์
ของแบรนด์เฮลล่าเป็นอันนี้เป็นแบรนด์อเมริกาใช้ได้จริง
จริงเหรอ นี่
ใช่มันก็เอาไว้แบบนะ
แสบตาปะสว่างแสบตานะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบลุยๆหน่อย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่
ต้องมีบังโคลนเนี่ย
บังโคลนแดงใช่ ดี เอ็น เอ ของโตโยต้าพวกโตโยต้าซิลิก้าโตโยต้าแบบแรลลี่ตัวเก่าที่เป็น ดี เอ็น เอ ของเขาใช่ครับ แล้วก็มีเพิ่มก็ชุดแต่งของทางหนึ่งสาม
อ๋อคือตรงนี้
ใช่รายละเอียด
สเกิร์ตรอบคันบังโคลนท่อไอเสีย
ใช่
ก็คือมาที่ร้านพี่เนี่ยหนึ่งสามหนึ่งหกเนี่ย
หนึ่งสามหกสาม
หนึ่งสามหกสามอยากทำแนวไหนคุยกันได้คลิปหน้าจะไปคันไหนกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ
คิดจะซิ่ง
ค่ะ ไอ จี นะคะหยกระดาค่ะ Y O G U E R A D A ค่ะ
ค่ะ ไอ จี นะคะไพค่ะ P H A I Z S ค่ะ
ค่ะฟ้าพิมลิถาค่ะ F A H P I M L I T A ค่ะ
ใส่หัวใส่หัว โดนใจเลย